เหตุฉะนั้น อย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีความกระวนกระวายสำหรับทุกวันอยู่แล้ว สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกกับเราและเตือนกับเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่คือว่า เราจำเป็นต้องมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า สติแปลว่า รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร อยู่และรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของ ตัวเอง เป็นคนที่หยั่งรู้ชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่รู้เรื่องชีวิตของคนอื่น แต่ตัวเองไม่รู้ไม่ใช่ รู้เรื่องของตัวเองนี่คือการมีสติปัญญาจะเริ่มทำงานในส่วนที่สองพอเราเริ่มนิ่งและเริ่มรู้ว่าอ๋อเรามีสติและปัญญาจะเริ่มทำงาน เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มทำอะไรก่อน เราต้องมีความสุขุม เราต้องมีความรอบคอบ เราต้องมีความรู้ เราต้องมีความเข้าใจ เราต้องมีความเฉลียว และต้องมีความฉลาดในการดำเนินชีวิต รู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไร แล้วค่อยๆสุขุมรอบคอบ ค่อยๆ ตัดสินใจไปทีละขั้นทีละออน ถ้าสมมติว่าในสมองของเรามันไม่สามารถที่จะเรียบเรียง1 2 3 4ได้ ให้เอากระดาษขึ้นมา แล้วค่อยๆจดว่าเฮ้ยตอนนี้ เรากำลังยืนอยู่จุดไหนของชีวิตของเรา และถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินอยู่ในเขาวงกตแห่งปัญหา อันที่หนึ่ง ถ้าเราจะออกจากวงกตของปัญหาเราจะออกได้อย่างไร ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้าง ขอคำปรึกษาจากพระเจ้า ขอคำปรึกษาจากคนที่เราสามารถขอคำปรึกษาได้ อธิษฐานขอพระเจ้า ดึงสติกลับมา เริ่มต้นกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเป็นวิธีเดียวที่พระวจนะของพระเจ้าสอนเรา เราต้องเริ่มต้นโดยการเข้าหาพระเจ้าก่อนเสมอเมื่อเวลาเกิดปัญหาหรือไม่เกิดปัญหาในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ เมื่อเวลาเราเกิดปัญหาเราเริ่มต้นที่จะเข้าหาพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เริ่มต้นเข้าหาพระเจ้าก่อนที่ปัญหาจะเกิด นี่คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่พระเจ้าได้ทรงสอนเรา เพราะพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่านสุภาษิตเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตของเราเราต้องตั้งสติและมีปัญญาที่มาจากพระเจ้า เริ่มต้นที่จะขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์จากคนรอบข้างเพื่อเราจะไม่สามารถที่ทำให้เกิดปัญหาเกิด เพื่อเราจะไม่ก้าวเข้าสู่ปัญหา แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าตั้งแต่แรก และปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เริ่มต้นด้วยการขอคำปรึกษา และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขอคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าว่าจะให้เกิดว่าพระเจ้าจะต้องการให้เรานั้นทำอย่างไรในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า